มา
อืม
เสียงดังเลยกูเสียงดังเลยมาเนี่ยอีกหนึ่งวิธีคือการ row operation ลูกซึ่งการ row operation ในที่นี้นะเดี๋ยวเราต้องจัดก่อนเขาถามว่า C cash mail มีค่าเท่าไหร่วิธีการทำง่ายมากหนูใช้แบบนี้ลูกไม่ต้องสนใจแม่งเลยหนูนั่งทำไปเลยก็ได้หนูนั่งทำไปเลยก็ได้โดยตรงเนี้ยเราลองดูก่อนนะสอน row operation ไปละ1ลบ2 3อันนี้เป็น A ต่อไปไปเลยนะ1ลบ3 0อันนี้เป็น B แล้วก็2ลบ5ลบ5อันนี้คือ C อย่างแรกคือ row operation เป้าหมายพี่เคยสอนว่าไงนะหนูจะได้ว่า
เอกลักษณ์
เวลา row operation มันจะได้เอกลักษณ์ทำไปเลยแต่ปัญหาคือพี่จิวอันนี้แม่งไม่ใช่เอกลักษณ์ว่ะแม่งทำอะไรวะพี่หนูต้องดูแนวโน้มก่อนว่ามันจัดอะไรบ้างคือมันทำไม่สุดทางลูกแต่กลายเป็นว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียไม่รู้การที่แม่งทำมาแบบครึ่งทางกึ่งๆกลางๆบางคนก็ทำตอบไม่ได้บางคนถนัดแบบว่าเฮ้ยหา x y z เลยดีกว่าพี่ข้อนี้อย่างแรกก่อนตัวละครแรกที่หนูจะตอบได้ทันทีคือ A ปะ พอหนูเทียบตำแหน่งแล้วแสดงว่าตำแหน่งเนี้ยคือเขาไม่ยุ่ง
อืมฮึ
แถวเนี้ยไม่ยุ่งงั้นพี่จิวตอบเลย A คือ9ครับซึ่งแม่งไม่ใช่สาระสำคัญเลยโจทย์แม่งก็ไม่ได้เอาอะไรเลยแต่คราวเนี้ยหนูค่อยๆล้อต่อพี่จิวแล้วหนูจะล้อไงหนูลองสังเกตก่อนพี่จิวมันคล้ายๆเอกลักษณ์เลยนี่ไงดูดิเหมือนกันปะ
ใช่ อืม
นึกคุณไหมค่อยๆจัดอย่างนี้แสดงว่าค่อยๆจัดก่อนงั้นหนูไล่เลยงั้นพี่เอา A ของพี่มา9เอามาใส่ก่อนนะ เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ ตำแหน่งแรกนะ1ลบ2 3ตรงนี้พี่ปักก่อนตรงนี้เป็นเลข9ก่อนต่อไปเป็น1ลบ3 0 2ลบ5 5ลูกอันนี้เป็น B กับ C พี่จิวใช้แบบนี้หนูลองเล็งก่อนหลักแรกของพี่จิวคือยึดแถวแรกนะแถวแรกไม่ยุ่งนะงั้นแสดงว่าการกระทำก็คือตั้งเลย R2 R3 มาเลยค่ะ
R สองลบ R หนึ่งอืม
ต่อมาใช่เพราะฉะนั้นหนูเดี๋ยวนะ พี่ขอแป๊บนึงนะ หนูใช้ R2 ลบ R1 โอเคได้ โอเคหนูใช้ตรงนี้ก่อนได้โอเคครับค่อยๆไล่ก่อนยึดจากการกระทำตรงนี้ก่อนเวลา pattern แรกคือพี่จิวบอกว่าถ้าเริ่มจากแถวหนึ่ง แปลว่าหลักหนึ่งก็ต้องเป็นเลขอะไรนะ00จำได้ปะ
อืม
00ในที่นี้คือตรงนี้นะ โอเคนะครับงั้นแปลว่าพี่ได้ว่าลบกันเลยตรงๆครับ สิ่งที่พี่ได้ R2 ลบ R1 ต่อไปแล้วถ้า R3 ล่ะ ต้องไปคูณ2 R1 ปะ ถูกไหมเพราะต้องไปคูณ2ก่อนถึงจะได้ตรงนี้โอเค
อือฮึ
pattern แรกพี่ได้แล้วนะต่อมาเดี๋ยวพี่ขอ ญาตย้ายก่อนเขียนตัวใหญ่มากเลยว่ะแป๊บนึง เริ่มตัวถัดมาอันนี้พี่เขียนก่อน1ลบ2 3อันนี้ปะเส้นเป็น9ก่อนนะพี่จิวไล่ครับได้ไปแล้ว0ปะ หนูได้0ก่อนปะเสร็จแล้วไงต่อ R2 ของหนูได้เป็นเท่าไหร่นะลบ R1 ใช่ไหม ได้เป็นเท่าไหร่ลบลบกลายเป็นบวกปะได้เป็นอะไรลบ1ปะ
ลบหนึ่ง
แล้วก็ลบ3ปะ
อือฮึ
ต่อไปแล้วไงต่อ b ลบ9ปะ ถูกไหมแล้วไงต่อ0ปะ ต่อไปได้เป็น ลบ2 กับลบ2เป็น
ลบหนึ่ง
ลบ2กับลบ2เป็น4ปะ4เดี๋ยวนะบวก4เป็นลบ1ปะถูกไหม
ใช่
ใช่นะต่อมาพี่จิวไล่ต่อนะตัวต่อมาแล้วไงต่อ อะไรวะแป๊บนึงนะ คูณ 2ก่อนใช่ไหมลบ6
ลบหนึ่ง
5ลบ6ได้ลบ1โอเคครับต่อไปเป็นลบ18 c ลบ18ป่ะ
ใช่
โอเคและพิงค์ทำไงต่อลูก พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บหนูลองเล็งก่อน พี่จิวจดข้อต่อมานะลองเช็คก่อนนะอย่าเพิ่งใจเย็นนะอย่าเพิ่งไปนั่งดิ้นอะไรทั้งนั้นนะหนูลองดูก่อน หนูพยายามจัดตรงนี้ก่อนเอกลักษณ์ก่อนก็ได้ลูกเอาไปทำอะไรนะคูณด้วยลบ1ทั้งคู่ปะ
คูณลบหนึ่งอืม
งั้นพี่คูณลบ r ใช้คำว่าลบ r 2กับลบ r 3ก่อนนะ พี่ใช้งี้ก่อนนะค่อยๆจัดก่อน จริงๆจะไม่จัดก็ได้นะเดี๋ยวค่อยไปทำตอนหลังก็ได้แต่พี่ขอเห็นพร้อมกันละ ลุยเลย สิ่งที่พี่จิวได้พี่ขึ้นได้เครื่องหมายตรงข้าม ตรงนี้เป็นบวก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 ตรงนี้เป็นลบแล้วบวกลบแล้วก็บวกตามทันปะ
ทันครับ
คราวนี้พี่เล็งใหม่พี่เล็งใหม่
อ่า
สิ่งที่พี่จิวได้สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาตอนนี้หนูได้ว่าเฮ้ยพี่แม่งเหลือแค่ตรงไหน
รู้แล้ว
ตำแหน่งสุดท้ายแค่ตรงนี้ปะ
ใช่
ตำแหน่งแค่สุดท้ายตรงนี้และตอนนี้พี่จิวได้ว่าแถวกลางพี่ตอบเลยนะ แสดงว่าพี่รู้แล้วไอ้ตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ มันเท่ากับแป๊บนึงนะพี่จิวเขียนก่อนนะพี่ขอโยงงี้ก่อน
สี่
ลบ b บวก9ได้อะไรนะได้5ปะ
ห้า
แสดงว่าลบ b แป๊บนึงนะ b ได้4ปะ ถูก
อือฮึ
แต่แม่งจบไม่ได้ถามหรอไม่เป็นไร ค่อยๆไล่ใหม่ถ้า b ได้4งั้นแปลว่าพี่จิวแปลงเลยตอนนี้เราตรงท่ามันตรงแล้วพี่ยุบเลยนะ พี่ยุบเป็นเลข4เลยนะ โอเคนะครับยุบเป็นเลขเอ้ยไม่ใช่ยุบเลข4ขอโทษเปลี่ยนเป็นเลข5เลย
ครับ
เปลี่ยนเป็นเลข5เลยเพราะแถวตรงกันแล้วต่อไปยึดแถวไหนอีก ยึดการกระทำต่อไปก็ต้องเป็นแถวที่2ป่ะ ต้องเป็นแถวที่2ใช่ไหมงั้น R3 ตั้งถูกไหม เอาแถว2 มายุ่งนะเอาแถว2มายุ่งนะเพราะแถว1มัน
อืม
featuring อะไรกันไม่ได้ละแต่ต่อมาหนูได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแถว1กับแถวเอ้ยแป๊บนึงความสัมพันธ์ระหว่างแถว2กับแถว3ก็คือ
อาสามบวกอาสอง
จับมา R3 ลบ R2 ดีครับ ถูกไหม
อืม อ๋อ
ถูกไหมเพราะว่าหนูต้องการข้างล่างให้เป็น0นะ
โอเค อืม
เพราะฉะนั้นพี่คือได้ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นพี่ได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยได้0เหมือนเดิม r 2 r 0ลบ0ได้0 r ล่างลบบนได้0นะต่อไปเป็นอะไรลบ2ป่ะ และตรงนี้ได้เป็นเมื่อกี้ได้5แล้วใช่ไหม พี่จิวได้ว่าเป็น c ลบ10ลบ c บวก18แล้วก็ลบกับอะไรนะ ลบ5ทันไหม
ห้า
ทันนะต่อมาพี่จิวจะตอบแล้วตรงนี้ได้เป็นอะไร ลบ c บวก13ป่ะ ยังไม่ได้คำตอบยังไม่ได้คำตอบ โจทย์มันเป็นอะไรอยู่ มันต้องเป็นเลข1ใช่ไหมแต่ตรงนี้เป็นอะไรอยู่ลบ2งั้นต้องคูณด้วยอะไร1ลบคูณด้วยลบ1ส่วน2ป่ะ ลบ r 3ส่วน2ป่ะ ทันไหม
อืม อืมฮึ
ถ้าหนูได้ตรงก้อนนี้เสร็จปุ๊บพี่จิวกลับมาก่อนนะ สิ่งที่หนูได้ตรงนี้หนูจะได้เป็นเลข1ทันที เพราะว่าลบลบกลายเป็นบวกแล้วก็ตรงนี้กลายเป็นเลยนะ กลับเครื่องหมายอีกทีหนึ่งปะ กลายเป็นแป๊บนึงนะพี่ขอเขียนตรงนี้เลย เมื่อกี้มันได้เป็นแบบนี้อยู่ ใส่เครื่องหมายส่วนด้วยลบ2ก่อน ทันปะ
อืม กันเลยนะ
และจับเท่ากับเลยนะ2ใช่ไหม และไอ้ก้อนเนี่ยจับเท่ากับ2เพราะว่ามันต้องเท่ากับ2โจทย์บอกมาจากข้างบนทันปะ <laughs> ผิดคิดเลขผิดระหว่างทางแน่เลย
สองใช่
แต่หลักหนูไล่ประมาณนี้แล้วถูกปะ
ใช่
พลาด1ตัวคือเจ็บเลยครับในเรื่องเมทริกนะ
อืม
ลบ c บวก13เท่ากับเลยนะลบ4ปะ ย้ายข้างได้ไปเลย c เท่ากับ17ครับนี่คือคำตอบครับแต่หนูต้องแกะ a b มาก่อนเพื่อเอาไปแทนค่า จบเรียบร้อยครับผม
สี่